มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วบัดนี้เออหมดแนวเฮ็ดซั่นเด้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วอยู่ทุ่งนอนนาเฝ้าไก่ หมดแนวเฮ็ด ฮู้ว่าพี่น้องแม่นหยังฮู้บ่ฮู้บ่ นี่นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาผู้เพิ่นฮู้เพิ่นฮู้จักอยู่ดอกผู้เพิ่นฮู้ อันนี้มาดอันนี้น้ำอันนี้ตาสั่งเด้อตาสั่ง อันนี้ปุ๋ยครับปุ๋ยปุ๋ย เนี่ยท่านนี่เป็นสอบเลยครับ คุณ อันนี้ท่านไม่ร่วมแต่ว่าเพิ่นร่วมไม่หยังอืม ที่จริงอยากเพิ่นร่วมไม่ยิ้วแล้วมันจะตำไงไม่ยิ้วเฮ็ดทานเนาะคือสิตำไงคักวะ ท่านสอบหนึ่งหมดเด้อพี่น้อง อันนี้ปุ๋ย ปุ๋ยหยังกระซังข้อมาเถอะ ปุ๋ยเท่าไหร่ครับ ปุ๋ยหนึ่งกิโลเกือบหนึ่งขีดนะครับ แน่แน่แน่เบิงเบิงมาดดีมาด มาดนี่เท่าไหร่มาดหนึ่งขีดครับ น้ำนี่เด้ น้ำสี่ขีดแต่ว่าใส่บ่เหมือนดอกใส่ให้เบิ่งซื่อใส่ขีดเดียวครับน้ำขีดกว่าๆ อันนี้ท่านเป็นสอบครับ ท่านนี่สิใส่จักประมาณ สามขีดเคิงไปคันใส่สามขีดมันสิแห้งโพดมันจวดจาดฟาดบึ้มโพดค่อยดูครับถ้าเบิ่งจะเข้า อืมเดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวทายให้เบิ่ง ค่อยเบิ่งอีกจะเข้าแล้วกันครับมือบังไฟมือบังไฟ มือบังไฟมันสิขึ้นบ่มันจวดจาดฟาดบึ้มบ่นะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่แล้วละนะครับ เดี๋ยวถ่าทีมงานวันทีมงานไปโรงเรียนบ่ทันมาถ่าทีมงานมาตำทันหน่อยก่อนทีมงานบ่ทันมา เดี๋ยวนะครับเฮ็ดบั้งไฟแล้วแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งมันได้ขึ้นหรือบ่ขึ้น